พี่น้อง ปาด ปาด ปื๊ด พี่น้อง พี่น้องจะเบิ่ง ปาดเห็ดแหม ว่าใหญ่คักใหญ่แน่แท้ปาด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 พี่น้องเอ้ยสี่ดอกพี่น้องแถวนี้คอยเก็บมองหันก็บ่ได้ถ่ายคลิปเบิ่งเนี่ย ปาดแต่สะออนคักพี่น้องสะออนคัก พี่น้อง คอยจะเอาไปให้หมู่ข่อยปาด เป็นโผดเป็นเหลือ เป็นหายเป็นขาดพี่น้องเอ้ย ว้ายพี่น้องสะออนบ่
โอ้ยเป็นนอน
ตัดออกไปเยอะๆเลย พาเพื่อนมาเก็บเห็ดอีกแล้ว
อือหือ
ตัดอีก ตัดออกอีก เพราะมันเน่าเร็ว
แต่ละมั้ง
ดอกนี้
เต็มตะกร้าเลยบัดนี้
อือหือ
กรอบดีเนาะ
อืม
โอ้โหสี่ดอกนี้ดอกเดียวแกงอิ่มเลยนะ เออปอ
เบิด
ตัดออกไปเยอะเกินนะมั้งนั่นน่ะ <laughs> โอ้โห อีกเออ
พอแล้วมั้ง
เอาออกอีกเออโอเคปาดพี่น้องแกเบิงไหหมูด้วยนี่ไหหมู
เต็มตะกร้าเลย
เออปาดพี่น้องสองดอกโอ้ยสามดอกปาดโอ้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 ยเนาะหมู่บ้านเห็ดข่อยมาพาหมูมาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเขาบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปดอกพาผัวเมียมาเก็บเห็ดเขาเจ้าห้องอยู่กากกากอยู่สองผัวเมียห้องใส่กันอยู่กากกากอยู่พี่น้องเก็บเห็ดเขาเจ้าได้มื้อนี้เห็ดเจอฝนต้องเอาออกได้หลายเด้อพี่น้องเพิ่นเน่าเร็วเก็บให้สองผัวเมียเพิ่นเน่า เห็ดผึ้งเลือดพี่น้อง ฮ้องใส่กันอยู่กากกากอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย อันนี้เขียวเหรอ เดี๋ยวเอาไปเพิ่นก่อน เพิ่นสิเอาบ่ มีคนย่างก่อนพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดตามก้นฝรั่ง ป๊าด พี่น้องเจ้าเบิ่ง <laughs> สองดอกเด็ดๆ แล้วก็ถ่ายคลิปช็อตกัน <laughs> พาหมู่สองคนมาให้เห็ด ย่างนำก้นกัน <laughs> ป๊าด พี่น้อง <laughs> เห็ดผึ้งเลือด ปื๊ด แต่ว่าข่อยบ่เอาเพิ่นละ เพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง เพิ่นแก่ละ ป๊าด ครอบครัวใหญ่ขนาดเลยวะ เบิ่งจักดอกก่อนพี่น้อง เพิ่นเฒ่าบ่ อุ๊ย อันนี้เอาได้อยู่ แต่ว่านี่เอาไว้เป็นเชื้อซะ ทูโอนอ่ะ ดอกหนึ่ง พู้นอีก พาหมู่มาเก็บเห็ดฮ้องอยู่กากกากอยู่พี่น้องเอ้ย ป๊าด ดอกนี่คืองามแท้ ปัดปัดปัด ปัด ขนาดย่างเก็บนำก้นฝรั่งขี้เก่าเลยนี่ ตุข่อยมาสามคนพี่น้อง มีอันคนย่างก่อนเก็บก่อน แต่ว่าข่อยก็เก็บขี้เก่าเขา ป๊าด พี่น้องดอกนี้ <laughs> ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เอา มีแฮง มีแฮงคักเลย
Hier, look.
ฮ้องใส่กันกากกากอยู่พี่น้อง <laughs> ฮัลโหล <laughs> Friend from Mira.
Guck her, Mira, guck her.
เออ beautiful <laughs> ป๊าด พี่น้องดอกนี่แหม ป๊าด พี่น้อง ข่อยว่าข่อยสิถ่ายคลิป ข่อยไปกดดับแหม ป๊าด พี่น้อง เห็ดนาแลแหม ป๊าด เบิ่งเนี่ย เห็ดนาแลหลายคักพี่น้องเอ๋ย เนี่ย ดอกนี้จะงามพี่น้อง พี่น้องนี่อีกสองดอก เดี๋ยวให้เพิ่นมาเก็บ ก็เห็นสองดอก เพิ่นเห็นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง สรุปเป็นสามดอก มองเดียวว้าดพี่น้องฝนตกใส่เพิ่น
Panda!
เบิ่งแหน่พี่น้องเห็ดผีบ้าผีบอหยังปาดไปเก็บเห็ดยังไม่ค่อยนะโอ้เห็ดผึ้งเลือด แล้วหัวข่อยมักเห็ดผึ้งเลือด โอ้ thank you.
It's for you.
เออ
It's very nice. Very nice.
เออ Thank you very much อ่าอ่า
Gucke, Foto.
ห้องใส่กันอยู่กากกากอยู่ แล้วไปค้นเห็ดอันผึ้งเลือดไม่ข่อยไว้พ่อใหญ่นั่นแก้ว too old cannot see ไปไปไปเก็บ ม่วนผู้เฒ่าเก็บเห็ด ดอกหนึ่งโอ้ยฝรั่งโหจักของแซ่บ
Da sieht die, wie Steinpilze sieht.
พ่อใหญ่เอามา ฝรั่งถอนถิ่มแม่พี่น้องเอ้ยเอามาข่อยสิเอาเอง ฝรั่งบ่กินข่อยสิกินเองพี่น้องพี่น้องม่วนกรุบเลยมื้อนี้เก็บเห็ดข่อยเอาแต่เห็ดอันนี้เห็ดผึ้งหวานให้เพิ่นเต็มตะกร้าแล้ว <laughs> นี่ข่อยเอาแต่เห็ดผึ้งเลือดพี่น้อง
Der,
I like
Die,
เห็ดผึ้งเลือดพี่น้อง
Suppe, ja.
มียางตัดหน้าข่อย นี่ พี่น้องเอ้ย
Foto.
เอาซอยกันยุ้มซอยกันเก็บสองเถา <laughs> เบิ่งพี่น้องเห็ดผึ้งเกาลัก ดอกใหญ่ๆแต่ว่าข่อยเอาแต่เห็ดผึ้งเลือดมื้อนี้พี่น้องจะเบิ่งสองสามปาดก็สิเป็นลมพ่อใหญ่เบิ่ง
Die haben wir beide auf einmal gesehen.
Ja.
เปต้าอยู่เมกปึกปึก
Buck, buck.
เซมี โอ้ตายแล้วพี่น้องพ่อใหญ่ตะกร้าอย่าไปใส่ละให้คอยเก็บซะโอ้
Hier.
ดึงยากขนาดได้มันติดอันนี้ เบิ่งนี้พี่น้องดอกนี้ค่อยเอา ขอบ่ให้เราหรอกเขาจะเอาไปพัด
Den müssen wir noch mitnehmen. Für
ออกกลางถนน มา take เลย เนี่ยแฟรงกี้ you want ไหมเอา not
Die wachsen auf dem Weg, das gibt's doch.
<laughs>
Auf the way, die
โอ้เฮ็ดหัวขาดจ่อย เอาได้บ่น้อเห็ดผึ้งเลือด โอ้ยเพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้องดอกนี่ เอาดอกเดียว ว้าว ปาด นู่นอีก เห็นว่าพี่น้อง พี่น้องเบิงสามสี่ตะกร้า ไปกลับบ้านกันเร็ว บายบาย Auf Wiedersehen.
Servus.
พูนพ่อใหญ่หนึ่งหิ้วออกจากป่าคือกันพี่น้อง หลายหลาย ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้า คลิปบ่ยาวหรอกพี่น้อง คลิปสั้นๆ